การพัฒนาชีวิตของเรานั้น ต้องดำเนินทั้งภายนอก ทั้งภายใน ถ้าหากว่าเรามัวพัฒนาแต่เรื่องภายนอก โดยไม่คำนึง หรือละเลยสิ่งภายใน การพัฒนานั้นจะขาดความสมดุล แล้วในที่สุดจะไม่ประสบความสำเร็จ เราพึ่งพระรัตนตรัยตลอดชีวิตได้ โดยไม่ต้องสงสัย ที่พึ่งนอกจากนั้น เป็นที่พึ่งที่ทรยศ จะช่วยเราจริงๆไม่ได้ แม้ว่าเราจะพึ่งมันได้ เป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่าถึงที่สุดแล้ว มันก็จะหนีจากเรา มันจะพัดพรากจากเราไป เพราะมันเป็นสังขารหมด เราจึงพยายามปฏิบัติ เพื่อบรรลุสิ่งที่เรียกว่า วิสังขาร สิ่งที่อยู่เหนือความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เพราะเรากลัวตัวเอง กลัวอยู่กับตัวเอง ก็ต้องออกนอกอยู่ตลอดเวลา ซัดสายไปตามอารมณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลา เลยเป็นทาสของสิ่งภายนอกอยู่ร่ำไป สิ่งภายนอกขึ้นขึ้นลงลง เราก็ขึ้นขึ้นลงลง ตามความเคลื่อนไหวของสิ่งเหล่านั้น จิตใจของเราก็ไหวกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา ไหวกระเพื่อมจนกระทั่งเราถือความวุ่นวายว่าเป็นความปกติ บางทีการเคลื่อนไหวและการกระทำการงานต่างๆ เป็นสิ่งที่สมควร แต่บางครั้งบางคราว การอยู่นิ่งและการงดเว้นจากการกระทำก็เหมาะสมกว่า ถึงแม้ว่าการปฏิบัติของเรานั้น ยังไม่ถึงขั้นที่ว่า การปฏิบัติชอบ อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เราชอบปฏิบัติเสียก่อน เมื่อยังไม่ได้ปฏิบัติ ธรรมะก็เป็นแค่ปรัชญาอันลึกซึ้งที่น่าสนใจ แต่ในโลกที่เป็นจริงนั้น พอกิเลสเกิดขึ้นปั๊บ เราก็ทนต่อกิเลสไม่ได้ มันฉุดลากไปเลย ความรู้ของเรามันหายไปไหนก็ไม่รู้ การจะฆ่ากิเลสนิวรณ์นั้น ต้องเข้าใจคำว่า ฆ่า ฆ่านั้นหมายถึงการรู้เท่าทัน ฆ่าด้วยการรู้เท่าทัน การปฏิบัติทุกขั้นตอน อย่าไปปฏิบัติเพื่อจะเป็น เพื่อจะเอา เพราะจะเป็นการปฏิบัติที่พายเรือในอ่าง ไม่เป็นการปฏิบัติที่จะข้ามไปฝั่งโน้น ถ้าจะฟังเทศน์ แต่ความจริงล้วนๆ พระจะต้องขึ้นธรรมาสน์ พูดแต่คำว่า เกิดดับ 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 คงไม่มีใครอยากฟัง ฟังไม่กี่ครั้งก็เบื่อ ผู้แสดงธรรมจึงต้องชูรสบ้าง หาอะไรมาประกอบการอธิบาย เพื่อให้มันน่าฟัง แต่แท้ที่จริงแล้ว ความรู้เกี่ยวกับโลกที่ลึกซึ้งที่สุด ก็สักแต่ว่าความเข้าใจในเรื่องการเกิด และการดับ นักปฏิบัติผู้สามารถรู้แจ้งในการเกิด และการดับของสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายในการยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลาย และย่อมน้อมจิตไปเพื่อสิ่งที่อยู่เหนือการแตกสลาย เมื่อเราเห็นตัวเอง และเข้าใจเรื่องกิเลสแล้ว เราก็จะเห็นความทุกข์หลายๆอย่าง ในชีวิตเรานี้ ไม่จำเป็นเลย มันไม่ได้เกิดเพราะดวงไม่ดี หรือเพราะกรรมเก่า แต่เกิดเพราะความคิดผิดของเราต่างหาก เราต้องรู้ว่า เดี๋ยวนี้ เราปฏิบัติเพื่ออะไร เราปฏิบัติเพื่ออยากเอาอยากเด่นไหม หลวงพ่อชา ท่านก็สอนเสมอว่า อย่าปฏิบัติเพื่อจะเอาอะไร อย่าปฏิบัติเพื่อจะได้อะไร อย่าเป็นพระพุทธเจ้า อย่าเป็นพระอรหันต์ อย่าเป็นพระอนาคามี อย่าเป็นพระสกิทาคามี อย่าเป็นพระโสดาบัน อย่าเป็นอะไรเลย เป็นแล้วมันเป็นทุกข์ อย่าเป็นอะไรเลย สบาย ความสบายตรงที่เราไม่ต้องเป็นอะไร เราไม่ต้องเอาอะไร ภาวนาจนไม่รู้ความรู้สึกว่า ได้กำไร หรือขาดทุนจากการปฏิบัติ มีความรู้สึกราบรื่น สิ่งภายนอกขึ้นขึ้นลงลง แต่เราก็ไม่ขึ้นขึ้นลงลงตาม เราอยู่ด้วยความวางเฉย ของผู้รู้เท่าทัน อาการแห่งความสุข ก็มีอยู่ แต่มันอยู่ข้างนอก มันไม่ได้เข้าไปถึงใจของเรา จิตไม่ใช่อารมณ์ อารมณ์ก็ไม่ใช่จิต อันนี้เป็นหลักสำคัญมาก ท้องฟ้าไม่ใช่เครื่องบิน เครื่องบินไม่ใช่ท้องฟ้า ท้องฟ้าก็อยู่อย่างนั้นแหละ เมฆก็ผ่านไปผ่านมา เครื่องบินก็ผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว อันนี้เป็นอากาศ แต่ว่าอากาศไม่ใช่ท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่ใช่อากาศ จิตไม่ใช่อารมณ์ อารมณ์ไม่ใช่จิต เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจ เดี๋ยวพอใจ เดี๋ยวไม่พอใจ อันนี้ก็เป็นอารมณ์ แต่อารมณ์ไม่ใช่ใจ ที่ว่าวันนี้ใจไม่ดี ใจไม่สบาย ความจริงไม่ใช่เรื่องของใจนี่ ใจมันนิ่ง ความยินดี และความยินร้าย ความพอใจ และความไม่พอใจ เป็นเรื่องของอารมณ์ต่างหาก ให้รู้จักแยกจิตออกจากอารมณ์ ยอมให้อารมณ์เป็นอารมณ์ ให้จิตเป็นจิต นี่เราจะมีความสบายอยู่ตรงนี้ การภาวนาคือการลดความโง่ของตัวเอง ผู้ที่หาว่าไม่มีเวลาภาวนา คือผู้ที่ถือว่าไม่มีเวลาลดความโง่ของตัวเอง ผู้ที่มีสติกำหนดรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นผู้ที่รู้สึกสดใส และเป็นผู้ไม่กระสับกระส่าย กระวนกระวาย ที่จะแสวงหาความสุข และความมั่นคงจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นลาภ ยศ สรรเสริญ สุข หรือจะเป็นความรัก ความเคารพจากคนอื่น ทีนี้เราไม่มีความรู้สึกว่าเราขาดอะไร ไม่ต้องการอะไรจากใครในโลก เราไม่มีความรู้สึกว่าเรามีอะไรเกิน จะมีแต่ความรู้สึกว่ามันพอดี ตรงนี้แหละ จิตเป็นธรรม เราไม่ต้องไปแสวงหาความแปลกๆใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ให้มารู้จัก มาตระหนัก กับสิ่งที่มันมีอยู่ และตามธรรมดาธรรมดานั่นแหละ ปัญญาไม่ได้เกิดจากสิ่งผิดปกติ แต่มันเกิดจากการรับรู้อย่างทะลุปรุโปร่งต่อสิ่งปกติ สมถะคือหยุด วิปัสสนาคือดู การภาวนาต้องการสองสิ่งนี้ คือทั้งหยุด ทั้งดู ถ้าไม่หยุดแล้วก็ดูไม่ชัด ระงับนิวรณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งครอบงำจิต ทำให้ดูอะไรไม่ออก หรือดูผิดเพี้ยนจากความจริง ในการปฏิบัติ ท่านให้มีหลักว่า รีบช้าๆ รีบปฏิบัติ แต่อย่าใจร้อน ปฏิบัติอย่างรีบๆ ก็ไม่ได้ ท่านจึงให้เรารีบช้าๆ ต้องรีบ เพราะชีวิตของเรามันสั้นเหลือเกิน แต่ต้องช้าๆหน่อย ไม่อย่างนั้น อาจจะพลาดพลั้ง หรือหลงทาง ตรอกซอกซอยมีเยอะ โอกาสหลงทางมันมีมาก ต้องค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไป ทุกข์เพราะคิดผิด ให้จำไว้ อย่าลืม เวลาเริ่มจะเป็นทุกข์ แทนที่จะไปว่าเขา จะไปโกรธเขา หรือจะไปหงุดหงิดกับเขา จงทบทวนที่จิต ถ้าหากว่าจิตใจของเราอยู่กับธรรม จะเป็นทุกข์ไม่ได้ เป็นทุกข์ไม่เป็น ไม่มีสิ่งใด หรือคนใด จะมาบังคับให้เราเป็นทุกข์ทางใจได้ มันไม่อยู่ในวิสัยของใคร ที่จะบังคับให้ใครเป็นทุกข์ได้ ถ้าเราไม่ยอมเป็นทุกข์ หรือมีคุณธรรมพอที่จะปกป้องตัวเอง หรือรักษาความทรงตัวของจิตตนไว้ได้ เราต้องกล้าในการปฏิบัติ เราต้องเป็นผู้กล้า กล้าดูความทุกข์ เพราะความทุกข์มีเหตุมีปัจจัย ดูความทุกข์ วิเคราะห์ความทุกข์ เราจะได้รู้ว่า ส่วนไหนต้องแก้ไข ส่วนไหนต้องยอมรับ ส่วนไหนเป็นทุกข์ทางธรรมชาติ ส่วนไหนเป็นความทุกข์ที่เกิดจากความคิดผิด ความถือผิด